สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วัลลภพวกเราสามสาวนะคะ
พวกเราสามสาวนะคะ หนูฝนดำค่ะ
หนูฝนทิพย์ค่ะ
หนูติ๊กค่ะ
ดีใจนะคะที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วัลลภค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ที่ช่วยดูแลพวกหนูทั้งสามคนค่ะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของหนูไปนานๆนะคะ
ช่วยดูแลพวกเรานานๆนะคะอาจารย์
ค่ะ รักอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่ได้อบรมสั่งสอนพวกเรามาเป็นอย่างดีค่ะ
ครับก็ตั้งแต่ปริญญาตรีจนปริญญาโทนะครับ พวกเราก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรมากนะครับเราก็แค่อยากจะบอกอาจารย์ว่าพวกเรารักอาจารย์มากนะครับ
พวกเรารักอาจารย์นะคะ
ห้าปีแล้วครับอาจารย์ที่รู้จักกันมาก็อาจารย์เป็นคนทำงานหนักครับอาจารย์ทั้งงานบริหารและก็งานการสอน ก็แต่อาจารย์ก็ยังมีเวลาที่จะมาดูแลลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกๆคนได้อย่างเต็มที่ครับ
นอกจากความรู้ที่ให้เรามาแล้วอาจารย์ยังให้ความคิดและก็แนวคิดใหม่ๆ เพื่อทำให้เราสู้กับโลกปัจจุบันได้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่คอยให้ความรู้อบรมหนูแล้วก็เพื่อนๆก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นที่รักของศิษย์ไปตลอดไปเลยค่ะ
ครับส่วนผมนะครับนอกจากความรู้ที่อาจารย์ให้ก็ เรื่องการใช้ชีวิตอาจารย์ก็ได้สอน ให้ผมมาเป็นอย่างดีนะครับในห้องเรียนแล้วก็ อาจารย์ก็เป็นกันเองมากเวลาเจอกันทักทายข้างนอกก็ เนื่องในโอกาสที่อาจารย์เกษียณแล้วก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพ กายและสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปครับขอบคุณครับ
อาจารย์ไม่ใช่แค่สอนในเรื่องตำตำราเรียนอย่างเดียวนะครับ อาจารย์สอนผมในเรื่องของการใช้ชีวิตการบริหารงานทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตการทำงานด้วย เพราะว่าเวลาอาจารย์สอนในห้องเลคเชอร์เนี่ยอาจารย์เลคเชอร์ไปก็จะบวกกับเรื่องของการบริหารการจัดการคนหรือการจัดการงาน ซึ่งข้อคิดต่างๆที่อาจารย์ได้สอนผมเนี่ยผมก็ได้ตอนที่ไปทำงานผมก็ได้นำข้อคิดเหล่านั้นนะครับมาปรับปรุงใช้ในการปฏิบัติงานในการจัดการคน ซึ่งผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมชอบชอบอาจารย์วัลลภมากๆในในในกรณีของอาจารย์ได้เขียน Facebook นะครับสำหรับแฟนคลับของอาจารย์ทุกคนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอาจารย์ได้เขียนคำคมหรือข้อคิดต่างๆ มากมายเนี่ย มันมีประโยชน์มาก เพราะว่าผมตื่นเช้ามานะครับ ผมก็จะเช็คเฟซแล้วผมก็จะเห็นข้อคิดของอาจารย์เนี่ย เอ่อบลิงขึ้นมาเลยนะครับ ทุกเช้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ คนที่ ได้อ่านแล้วเนี่ยได้นำข้อคิดต่างๆนี้ไปใช้ใน ชีวิตตัวเองไปปรับปรุงหรือไปแก้ไขให้มันดีขึ้นผมนะครับในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งผมก็อยากติดตาม ไม่ว่าหลังจากที่อาจารย์เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็อยากติดตามคำคมดีๆจากอาจารย์ทุกๆเช้านะครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากขอบคุณอาจารย์นะครับในสิ่งต่างๆที่อาจารย์คอยพร่ำสอนผมมาตลอดเวลานะครับแล้วก็สอนให้ให้ดีทั้งเรื่องการเรียนและก็การทำงานนะครับการใช้ชีวิตทั่วๆไปอาจารย์ก็คอยสอนและคอยบอกตลอดเวลานะครับผมสุดท้ายผมก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับสวัสดีครับ